สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก็จะมีรีวิวรถนะครับหล่อๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะฮะวันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับก็เป็นตัว Everest นะยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์นะครับก๊อฟขึ้นไว้แล้วเนาะ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับใน playlist มีแยกไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ในวิดีโอนะครับมีลงแทบทุกวันชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้องการตกแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปมาได้เลยนะฮะต่อให้ไม่มีในช่องก๊อฟก็ส่งมาได้นะครับแต่งได้ทุกแบบนะฮะ รับประกันนะครับแล้วก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับแล้วก็มีบริการส่งมอบรถนะฮะ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับ Next Gen นะครับ Ford Everest นะครับวันนี้เป็นตัวเทรนนะครับตัวเทนก็คือตัวเริ่มเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด 170 แรงม้านะฮะ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายนะ 1,354,000 บาทนะครับ ขาวมุกกับส้มก็บวกเพิ่ม 12,000 นะครับ 1,366,000 นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวพาชมนะฮะว่าสวยงามขนาดไหนก็ต้องบอกก่อนเลยนะ ใครที่ดูเล่นนะครับ SUV นะ ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคานะครับ จับต้องได้ง่ายเลยทีเดียวนะฮะ ใครครอบครัวใหญ่คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับรถที่เรามารีวิวนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับต้องบอกก่อนเลยเป็นสีขายดีนะครับแล้วก็มีความสวยงามมากนะฮะ คันนี้นะครับชิ้นแรกที่ลูกค้าเลือกติดนะครับคืออะคริลิกคำว่า Everest นะครับอะคริลิกคำว่า Everest อันนี้ที่เราติดนะครับเป็นของแท้ของ Ford นะครับตัวนี้นะครับเราจะได้เห็นกันบ่อยๆนะครับในตัวที่มาก็คือ Everest Sport นะครับอันนี้เราก็เบิกของตัว Everest Sport มาใส่เลยเห็นไหมครับเป็นอะคริลิกคำว่า Everest สีดำนะครับเมื่อมันไปอยู่กันในรถที่เป็นสีโทนสว่างนะครับแล้วโดยเฉพาะยิ่งสีขาวมุกนี่ หล่อเลย นะครับเห็นไหม เด่นนะผมต้องบอกก่อนนะด้วยตัวหนังสือตัวอะไรเนี่ยนะครับของแท้เนี่ยมันลงตัวมากๆนะครับกระเถิบมานะครับตัวกระจังหน้านะครับอันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมของตัวเทนเลยนะฮะสังเกตดีๆนะ กระจังหน้าตัวเทนเนี่ยตัวกรอบเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีดำ นะครับกรอบบนกับกรอบล่างเนี่ยมันเป็นสีดำเงา นะครับแล้วก็พาดนะครับตัวกลางนะครับตรงกลางเนี่ยนะฮะตรงกลางเนี่ยเห็นไหมเป็นโครเมียมนะครับพาดตรงกลางเป็นโครเมียมเลยนะครับ ตัวโลโก้ก็ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับแต่รังผึ้งเนี่ยมันเป็นสีดำด้าน นะครับ เห็นไหมเป็นคนละสีกันนะครับรังผึ้งเป็นสีดำด้านนะตัวกรอบเป็นสีดำเงานะครับมันก็ให้ความหรูหราแล้วก็มีระดับเลยนะ เห็นไหมครับ เรามาดูที่ตัวไฟหน้า ไฟหน้านะครับเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเหมือนกันนะครับเป็น LED เลยเนาะ ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็เป็น LED เลยนะครับมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวเทนเนี่ยนะครับตัวชายกันชนเนี่ยจะเป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับตรงนี้ นะฮะ เห็นไหมอันนี้รถเป็นสีขาวชายกันชนก็เป็นสีขาวนะฮะแล้วตัวเทนเราก็มีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ สวยงาม หรูว่าผมว่าเนี่ยลูกค้าเลือกนะลูกค้าดูแล้วก็ลูกค้าเลือกมาแค่ขนาดเนี้ยแบบ ไม่ต้องเยอะนะครับมันแบบดูหรูหราเลยอะ ดูข้างหน้าเนี่ยผมดูเนี่ย ไม่ต่างกับตัวท็อปสุดเลยนะไม่ต่างกับตัวไทเทเนียมเลยนะครับก็เถิบมานะครับที่ด้านข้างเนี่ยตัวคิ้วล้อนะครับสำหรับตัวเอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แทบทุกรุ่นแล้วกันนะฮะจนตอนนี้มันมีมาตัวที่แปลกกว่าเพื่อนก็คือตัว Wildtrak ที่เป็น สีกาไฟเนาะนอกนั้นจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดนะครับมันจะทำให้รถดูใหญ่นะครับดูแบบ ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะดูสมส่วนมากยิ่งขึ้นเนาะ ล้อนะครับ เห็นไหมล้อนะครับต้องบอกก่อนเปลี่ยนนะเดิมมันเป็นล้อ18นะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นล้อ20นะครับเป็นล้อแท้ของ Ford นะของตัวไทเทเนียมนะครับเป็นหน้าเงานะครับตัวนี้ขนาด20นิ้วนะครับจับคู่กับยาง255 55 20นะครับเพราะผมบอกไงเนี่ยเราดูมิตินะ มันแบบหรูอะนะครับ นี่เห็นไหม ดูหรูเลยนะครับ แม็กเดิม18นะครับมันดูไม่เต็มใช่ไหมลูกค้าบอกเอาจัดไป20อ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างเลยนะครับ ให้ดูมุมกว้างเลยก็ถึงบอกนะครับคันนี้เดิน ลูกค้าเดินกันมาเนี่ยถ้าไม่อธิบายไม่บอกเนี่ยไม่สังเกตเนี่ยยังไงก็คือตัวท็อปนะครับเนี่ยเห็นไหม ตัวแก้มนะครับตัวแก้มเนี่ยจะขึ้นคำว่าเป็นโครเมียมนะแล้วก็โชว์ตัวเพจคำว่าเทอร์โบนะครับเป็นสัญลักษณ์ของตัว6เกียร์นะคีบระบายความร้อนนะครับกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับนี่ตรงนี้นะ ตัว ราวหลังคานะครับเป็น สีดำ นะครับเห็นไหมมันก็ดูตัดนะดูตัดมากยิ่งขึ้นกันสาดนะครับก็ใส่เป็นกันสาดแท้นะครับของทั้งฟอร์ดนะนี่กันสาดแท้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับทรงสลิมแบบนี้นะครับฟิล์มนะฮะ อันนี้ติดเป็นเซรามิกนะครับแต่คันนี้ติดเป็นของลามิน่านะ CM1 เนาะท่านใดต้องการจะ อัปเกรดฟิล์มนะครับก็แถมพื้นฐานเนี่ยเป็นเซรามิก Ultimate นะครับถ้าท่านใดต้องการอัปเกรดฟิล์มก็แจ้งมาได้นะ กระเถิบมา นะครับมือเปิดนะดูมือเปิดนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะเป็น smart key นะครับก็สอดมือปลดล็อกรถนะครับแล้วก็ทัดล็อกรถได้นะครับตัวนี้มันก็ได้เรื่องของความสะดวกสบายนะได้เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยไม่รู้เนี่ยจะบอกว่าหุยโจมตีเรา คุณอยู่ใกล้รถอย่างเงี้ยเมตร2เมตรใครก็เปิดอีกฝั่งหนึ่งมาหยิบของได้มันเปิดไม่ได้นะครับมันจะเปิดได้เฉพาะฝั่งที่มีกุญแจยกเว้นเราปลดล็อกรถนะครับมันถึงจะเปิดได้หมดนะฮะ บันไดเป็นสีดำนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ อะคริลิก1ล้อ1ลงตัวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับด้านหลังนะคันนี้นะก๊อฟก็ใส่ เสาอากาศนะเสาอากาศสั้นนะครับนี่เสาอากาศสั้นนะ ด้านท้ายนะครับก็ สปอยเลอร์ก็มีเห็นไหมมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีตัวปัดน้ำฝนนะมันก็จะมีตัวฉีดน้ำข้างบนแล้วก็ มีไลฟ้า นะครับ โลโก้นะครับตัวกรอบก็เป็นโครเมียมเหมือนด้านหน้านะครับไฟท้ายนะนี่จะเป็นตรงนี้นะครับมันจะไม่ได้เต็มนะครับเป็นไฟท้ายตรงนี้ นะ อะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์เป็นโครเมียม นะครับมันก็ตัดกับตัวคาดที่เป็นสีดำนะครับ กล้องนะครับกล้องถอย นะครับ เซ็นเซอร์มีนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเนาะนะครับตัดหมอกท้ายมีมาดูตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายเปิดตรงนี้นะครับ เป็นแบบ นะครับ ฝาท้ายตัวนี้เป็นแมนนวล นะครับนี่ พยางนะครับเป็น 5D นะครับก็แถมเป็นมาตรฐานก็เป็น 5D ก็เต็มเลยนะครับมีสีให้เลือกเนาะนะครับแล้วก็เบาะแถวที่3ก็เป็นพับมือนะเห็นไหมเราทำแบบซ่อนซ่อนซ่อนเอาไว้นะครับก็เปิดอย่างนี้ได้เดี๋ยวเปิดให้ดู เห็นไหม นี่ซ่อนเอาไว้ปิดฮึบ เพื่อความเรียบร้อยนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ตอนปิดก็ปิดเลย เนาะ นี่นะครับดูไฟท้าย เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ บางคนเนี่ยจะได้ดูแล้วก็ก๊อฟเคยทำคลิปเทียบกับตัวสปอร์ตไปแล้วแหละนะครับ เห็นไหม ดูผ้ายางก๊อฟแถมนะ เต็มนะครับข้างหลังเบาะตัวนี้ก็มีผ้ายางนะเนี่ยหลังเบาะคือพับมาเนี่ยวางของได้หมดนะครับด้านหลังก็มีพัดลมปรับด้านหลังได้นะครับมี12โวลต์นะครับ แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่ นะครับตัวเทนนะก็จะมีตัวโหนอยู่แต่ตัวนี้ไม่ได้หน่วงนะเนี่ย นะครับไม่ได้หน่วงเห็นไหม คู่หลังไม่ได้หน่วง แต่ว่าที่จับโหนนะครับด้านบนมี4ตัวนะครับเสา B มีคู่ นะครับ แล้วก็ เสา A ก็มีเป็นคู่นะครับเดี๋ยวก็เช็คให้นะ คู่หน้าเป็นหน่วงนะครับหน่วงคือปล่อยแล้วเห็นไหมคู่หน้าเป็นหน่วงนะครับคู่ โดยสารตอน2ไม่ได้หน่วงนะครับเติมน้ำมันก็ปลดที่เดียวกันนะชุดควบคุมกระจกนะครับเบาะนะครับ ด้านหน้าเนี่ยคนขับนะครับเป็นไฟฟ้านะ8ทิศทาง ฝั่งนู้นนะครับเป็นจะเรียกอะไรครับเป็นแมนนวลนะเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับ แต่เป็น push start ครับ เห็นไหมเป็น push start มีที่วางแก้วให้นะครับมีที่วางแก้วให้เนาะ มีตัดหมอกหน้าหลังนะครับ มี นะฮะแล้วก็ปรับเรื่องของตัวแสงหน้าจอนะครับแล้วก็ไฟสูงต่ำนะครับนะ เบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เนาะ พวงมาลัยแบบได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้มันก็ควบคุมรถง่ายนะครับแล้วก็มีความแม่นยำนะครับ ขับได้แบบสบายๆเลยนะคุณผู้หญิงบอกว่าเห็นรถตัวใหญ่ๆเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขับรถอย่างนี้ลำบากไม่ลำบากครับ เบาะปรับ8พวงมาลัยปรับ4รองรับทุกสรีระอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยมันขับง่าย เนาะเดี๋ยวก็พาขึ้นมาดูครับเพราะว่าบางท่านอาจจะ ยังไม่เคยขึ้นมาดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหลีหน่อย ขอแอบตัดรถหน่อยนะครับอันนี้ถอดรองเท้าขึ้นมาแล้วนะ เฮ้บ นะฮะจอ นะครับเห็นไหมเอ่ย จอขนาด8นิ้ว นะครับตัวจอเนี่ยตัวนี้ขนาด8นิ้วนะครับ พวงมาลัยเนี่ย multifunction นะมี cruise control ให้มีตัว limit ให้ นะครับพวกนี้นะ จอกลางนะครับก็ขนาด10นิ้วนะครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับตัวนี้รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass แล้วนะครับ สั่งงานสตาร์ทรถได้นะเป็นเกียร์ออโต้รองรับโทรฉุกเฉิน1669เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ แอร์นะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะแอร์ตัวนี้ไม่ได้เป็น Dual Zone นะครับ แอร์ไม่ได้เป็น Dual Zone นะ มี Wireless Charge ครับ USB Type A Type C เกียร์นะครับเห็นไหมเป็นอัตโนมัติ6 speed เล่น manual ได้นะครับเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับโหมดการขับขี่นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด4โหมดนะเกียร์ออโต้จำได้เลยนะครับเป็น4โหมดแน่นอน นะครับพวก ABS EBD HLA L พวกนั้นมีอยู่แล้วนะเนี่ย ESP CCS นะครับนี่เราก็จะแถมพวกซองพวกอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบ ให้ลูกค้านะเสาสั้นซองนะครับก็จะได้ อย่างน้อยๆก็กันรอยอะครับ ใช่ปะว่ามันตกหรืออะไรถ้าท่านอยากไปซื้อก็ซื้ออีกแค่อันเดียวถ้าไม่ชอบแบบที่ก๊อปให้เนาะ โอเคนะครับ นี่ เก๊เป็นเก๊2ชั้นนะ เห็นไหมฮึบนะครับ เอเวอเรสต์เนี่ยเป็นเก๊2ชั้นหมดนะครับ แล้วก็พามาดู นะครับ นี่ นะครับตรงกลางฮึบ มีตัว วางของข้างบนนะครับนี่มีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ตัวท็อปนะเอเวอเรสต์มีหมดนะครับนี่มี12โวลต์อยู่ในนี้ นะเรามาดูนะครับ ให้ลูกค้าได้ดู แต่ตัวนี้นะครับด้วยความเป็นตัวเทนนะผมต้องบอกก่อนนะตัวนี้สไลด์ไม่ได้นะครับ นะฮะตัวนี้สไลด์ไม่ได้นะ เราก็ดูไป พร้อมกันเนาะได้ใช้งานได้นะครับ ก็ ราคานะครับต้องบอกก่อนราคา1,300,000นะฮะ1,354,000สำหรับตัว สีปกติขาวมุกกับส้มก็เหมือนที่เขาบอกครับ 1,366,000นะฮะก็ออปชั่นแบบนี้เลย นะครับ ผมชอบตัวเทนอย่างนะ มันอันนี้ส่วนตัวนะครับขึ้นมาทีแล้วแบบมีความรู้สึกว่าแม่งแบบ โดนอะเอาจริงๆอันนี้พูดเลยคือ แน่นอนครับเป็นพวกตัวสปอร์ตตัวอะไรขึ้นไปเนี่ยนะฮะตรงนี้มันปิดทึบมันได้เรื่องของความหรูหรา ถูกปะมันได้เรื่องของความหรูหราของความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตัวเทนน่ะ โอเคตรงนี้อารมณ์นะครับมันมีช่องวางของอ่ะมันไม่ได้โดนปิดอ่ะ นะฮะ สำหรับผมเนี่ยมันอเนกประสงค์เนาะ แล้วก็ อารมณ์ถ้าเกิดมองอย่างนี้จริงๆอ่ะเหมือนที่บอกเหมือนตัวกระบะตัวอื่นนะที่มีช่องวางของตรงเนี้ย เจ๋งดี แต่ ตัวเทนอ่ะมันเป็นเก๊ที่มันเป็นเปิดได้ด้วยอ่ะ มันเป็นเก๊ที่มันเป็นเปิดได้ด้วยใช่ป่ะไม่ได้เป็นเหมือนตัวอื่นคือมัน ใส่ของได้เยอะอ่ะใส่ของได้เยอะกว่าใช่ป่ะเพราะตัวอื่นมันเปิดได้แค่ตรงนี้ตรงนี้มันวางไม่ได้มันก็เท่ากับว่าบางทีตอนเราไปหลายๆคนอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย คนขับชาร์จมือถือไว้ใช่ป่ะคนขับชาร์จมือถือไว้ คนนั่งมันมีมือถือทุกคนอยู่แล้วสมัยเนี้ยใช่ไหมเราจะมาวางมือถือตรงนี้ก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับมันก็ต้องมาใส่กับตัวหรือว่าแบบใส่ช่องอ่ะซึ่งตัวเทนมันตอบโจทย์นะสำหรับผมที่เป็นคนรีวิวหรือเป็นคนเห็นนะครับแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะชอบไม่ชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวเราจะมา ดูเรื่องของตัวหน้าจอกันนะครับเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้เซตหน้าจอนะครับอันนี้ก็ปุ่ม home นะครับก็เข้ามาก็เป็นปุ่ม home เนาะแล้วก็ด้านล่างก็ FM อะครับมันก็ ดึงออกมาจากตรงนี้เนาะเอามาไว้ข้างล่างนะครับ ตั้งค่าครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนมันสะท้อน โอเค นะครับ มีออโต้โฮแน่นอนครับมากับเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยมันมีออโต้โฮอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็ปรับภาษาก่อนเนาะ ลูกค้าที่ส่งมอบไปหรือท่านใดที่โดน reset รถไปนะครับมาอัปเดตแล้วมันไม่เป็นแบบเดิมนะก็มาทำไปพร้อมกัน
ตั้งเป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทยแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คนไทยถนัดใช้อย่างนี้นะกิโลเมตรต่อลิตร หน้าจออัตโนมัตินะครับเวลาต้องเป็น24ชั่วโมงนะคนไทยเนาะดูง่ายๆโทรฉุกเฉินเปิดให้เลย ถึงเวลาลูกค้ามาปุ๊บขับอย่างเดียว ออกรถกับก๊อฟเดี๋ยวก๊อฟตั้งให้หมดนะครับ เมื่อกี้เราตั้งแล้วเรามาดูที่รถยนต์ นะครับอันนี้คือการตั้งเป็นเบสพื้นฐานง่ายๆเนาะ ไอ้พวกนี้ก็30นาทีดับเครื่องเตือนอยู่เบาะหลังนะครับตอนดับรถเนาะเตือนกุญแจกรณีเราไม่ดับรถแล้วเราเอากุญแจออกไปนะครับจอดเกียร์ว่างนะครับ ไม่ต้องมาหาโป้งปุ่มมานั่งจิ้มมานั่งอะไรเนี่ยเห็นปะสมัยเนี้ย เปิดระบบปุ๊บดับเครื่องนะครับแค่คุณไม่เปิดประตูก่อนเปลี่ยนเกียร์จบ นะครับ ที่ปัดน้ำฝนปัดเคลียร์ให้อีกหนึ่งรอบด้วยแสงสว่างนะครับ delay ก็สัก10วินะครับ ไปปรับเองได้นะครับถ้าไม่ชอบการ reset แบบก๊อฟเนาะระบบล็อกรถเนี่ยก็ตั้งได้เหมือนกันเห็นปะประตูบานเดียวหรือทุกประตูตั้งได้เหมือนกันนะครับกรณีถ้าเราเป็นคนขับคนเดียวนะ แบบ ใช้งานคนเดียวตั้งเปิดประตูบานเดียวดีกว่านะครับมันป้องกันการโจรกรรมได้ไปในตัวเลยนะ แล้วก็กระจกก็พับอัตโนมัติทึบ จบปุ๊บเรามาตั้งกันที่ หน้าจอนี้นะครับจอนี้เนาะก็กด3ขีดปึ๊บนะครับเข้ามา My View นะครับก๊อปเนี่ยดึงข้อมูลของลูกค้าไว้ให้หมดอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันดึงได้หมดนะครับเอาไปใช้ได้หมดเนาะก็ติ๊กถูกอะนะครับ มีแรปเตอร์ตัวเดียวอะที่แบบ ต้องมานั่งให้ลูกค้าเลือกว่าเฮ้ย พี่จะใช้อะไรครับเพราะว่า option มันเยอะเหลือเกินมันดึงออกมาไม่หมด มาเนี่ยตั้งอุณหภูมิน้ำมันเครื่องตั้งทุกอย่าง ถ้าใครชอบแบบตัวเลขอย่างเดียวนะไม่ต้องเปิดวงกลมก็ได้นะแต่ผมตั้งให้ลูกค้าแบบให้รู้ว่าแบบ เนี่ยก๊อปตั้งอ่ะก๊อปต้องตั้งอย่างเงี้ยมีตั้งแต่ความร้อนนะวัดรอบความเร็วอุณหภูมิน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันนะครับน้ำมันก็อยู่ฝั่งโน้นเนาะ โอเค นะครับก็ พอหอมปากหอมคอวันนี้นะครับสำหรับตัวเทน นะครับ SUV ราคาประหยัด นะครับ7ที่นั่ง ไซส์ จัมโบ้นะครับแบรนด์อื่นนะมันอาจจะเป็นแบบเป็นมินิ SUV เป็นแบบ ตัวเล็กๆนะฮะในราคาที่ตัวท็อปที่แบบ1.2 ล้าน 1.3 ล้านแล้วเหมือนกันนะครับคุณมาซื้อตัวนี้เนี่ย option แบบที่ก็บอกอะครับ1,300,000 กว่าบาทนะฮะดูดิ หล่อหรู นะครับครบเนาะก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ